เตรียมเรื่องยุคพันปีก่อนแล้วก็ โอเคแล้วแต่เอ๊ะอยู่ดีๆมันเรื่องเล่าเรื่องยุคพันปีมันเหมือนมันเหมือนห้วนกันไป ที่ที่จะมาเล่าเรื่องนี้จริงๆพูดเรื่องนี้หลายรอบแล้วหลายที่ แต่ว่าแต่ว่าคำอุปมาเนี่ย ก็มีคนบอกผมว่าเฮ้ยจริงๆคำอุปมาเนี่ย ของพระเยซูเนี่ยเล็งถึงยุคพันปีเพราะอะไรเพราะตอนจบมันมีการได้รางวัล มันมีการครอบครอง ครอบครองเมืองสิบเมืองแล้วบอกอ้าว ถ้าถ้าตายแล้วไปสวรรค์เลยแล้วมันไปครอบครองกันตรงไหน บอกไอ้สวรรค์มันมีครอบครองด้วยเหรอก็ก็ในเมื่อในพระคัมภีร์มีบอกว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมาครั้งที่สองแล้วครองโลกเนี่ยเป็นเป็นเวลาพันปีอ้าวแล้วดังนั้นมันก็ต้องมีการร่วมกันครอบครองร่วมกับพระองค์ใช่ไหมเออแล้วมันจะอยู่ยุคไหนอ่ะก็ไปหาหาดูอ๋อมันมียุคพันปีนี่เอง ที่เป็นโจทย์เป็นคำตอบเป็นทั้งโจทย์และคำตอบให้เรานั้นก็เลย นั้นก็เลยจัดสัมมนานี้ขึ้นมาเพื่อจะเล็งเห็นว่า คำอุปมาทั้งหมดเนี่ยเล็งไปสู่ยุคพันปีอ้าวแล้วไม่เกี่ยวแล้วแผ่นดินของพระเจ้าแผ่นดินสวรรค์หรือว่าสวรรค์นะ อ่าเดี๋ยวท่านมาดูข้อความแล้วท่านจะเข้าใจโอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูทฤษฎีต่างๆที่นักศาสนศาสตร์ทั้งโลกได้เรียนกันแล้วคริสเตียนไทยโรงเรียนพระคริสตธรรมไทยก็ไปเอามาจากฝรั่งก็ไม่ได้คิดทฤษฎีขึ้นมาเราก็เรียนต่อๆกันมา ด้วย ถุง หนังเก่าเดี๋ยวนี้มันมีโบสถ์อะไรนะถุงหนังใหม่ใช่ไหมเออเขาก็พยายามตั้งชื่อให้มันใหม่ๆอะไรนะวิธีใหม่ๆโอเคเราก็มาดูวิธีเดิมๆทฤษฎีเดิมๆนะฮะแต่ว่ามาก่อนยุคพันปีก็แล้วกันชื่อเรียกยาก
รุ่นใหม่
ก็หมายความว่าอะไรพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาตอนนี้ครับ มาก่อนยุคพันปีอ่าแสดงว่ามียุคพันปี นะฮะ สองเขาก็บอกมาก่อนกลียุคแล้วก็มาก่อนยุคพันปีก็แสดงว่ามีสองช่วง นะสาม จริงๆอ่ะมิเลเนียมเนี่ยมีหรือไม่มีไม่รู้อ่ะแต่พระเยซูมาหลังยุคพันปี แล้วก็สุดท้ายก็คือไม่มียุคพันปีหรอกไอ้ยุคพันปีเป็นสัญลักษณ์จบไปแล้ว มาเลยสุดท้ายมาพิพากษาเลย คือไม่มาปกครองโลกออกมาพิพากษาอย่างเดียวแล้วก็จบเอ็นทามไม่มีโลกแล้ว ก็มีสี่ทฤษฎีด้วยกัน แต่ผลปรากฏว่า มีการศึกษา ว่าเอ๊ะดาเนียลเนี่ยได้พูดถึง สัปตะไว้นะฮะ บอกมีเจ็ดสิบสัปตะ แล้วก็พูดถึง สมัยผู้ถูกเจิม ผู้เป็นประมุขก็เป็นเจ็ดสัปตะเยรูซาเล็มถูกสร้างขึ้นด้วยลานเมืองและกูเป็นเวลาหกสิบสองสัปตะแต่ในยุคลำบากหลังจากหกสิบสองสัปตะแล้วท่านผู้หนึ่งที่ถูกเจิมไว้จะถูกตัดออกและจะไม่มีอะไรสำหรับท่านและประชาชนของประมุขผู้หนึ่งที่จะมานั้นจะทำลายกรุงและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เสียที่สุดปลายของมัน จะมาถึงด้วยน้ำท่วม จนกระทั่งที่สุดจะมีสงครามมีความวิบัติวิบัติกำหนดไว้ท่านจะทำพันธสัญญาเข้มแข็งกับคนเป็นมากอยู่หนึ่งสัปตะท่านจะกระทำอะไรกระทำให้การถวายสัตวบูชาและเครื่องบูชาอื่นหยุดไปครึ่งสัปตะผู้ที่จะกระทำให้เกิดความวิบัตินั้นจะมาบนปีกของสิ่งที่น่าสีเสียจนความอวสานที่ได้กำหนดไว้จะถูกเทลงเหนือผู้ที่กระทำให้เกิดความวิบัตินั้น เห็นไหมฮะ ดาเนียลก็เขียนไว้เป็น เป็นเหมือน คำพยากรณ์ซึ่งมันก็เดาไม่ได้ว่ามันคืออะไร ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า week สัปดาห์เนี่ย ดังนั้นสมาคมพระคริสตธรรมเวอร์ชั่นใหม่สองศูนย์หนึ่งสองก็แปลตรงนี้เลยว่ามีเจ็ดสิบสัปดาห์ อ้าวเฮ้ยงงเลยแล้วสัปดาห์มันแปลว่าเจ็ด เจ็ดวันมีเจ็ดสิบสัปดาห์ เจ็ดสิบคูณเจ็ดก็สี่ร้อยเก้าสิบสัปดาห์ไอ้งง โอ้โหงงเลยนะตอนนี้งงใหญ่เลยพระคัมภีร์เวอร์ชันใหม่ทำให้ท่านสับสนขึ้นนะผมก็เออผมก็เลยไม่กล้าเปลี่ยนเลยผมเอาสัปดาห์ไปก่อน นี่ก็คือชาร์ตที่ถอดรหัสตะกี้เนี่ยที่อ่านตะกี้นะ มีการยึดกรุงเยรูซาเล็มนะฮะก็กษัตริย์ไซรัสก็อนุญาตให้คนยิวกลับมาแล้วก็สัปตะแรก เจ็ดสัปตะเห็นนะฮะก็เจ็ดปี เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าประมาณสี่สิบเก้าปี ถึงได้กลับมาซ่อมสร้างเยรูซาเล็มหลังจากเยรูซาเล็มถูกถูกทำลายพระวิหารเนี่ยประมาณกษัตริย์ไซรัสออก ให้เนหมีกลับมาเอสราเนี่ยสี่สิบเก้าปีได้กลับมา ผลปรากฏหกสิบสองสัปดาห์เนี่ยเขาเรียกยุคเงียบรวมแล้วมันได้สี่ร้อยสามสิบสี่ปี นะฮะแล้วก็บอกว่ายุคที่ เจ้านายคนหนึ่งที่ถูกตัดออกก็คือยุคพระเยซูนั่นเอง นะครับแล้วก็มีการทำลายเยรูซาเล็ม แล้วตอนนี้เป็นยุคของคริสตจักรปีขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในดาเนียลได้บอกอีกว่าจะมีคนหนึ่งมาทำสัญญา สามปีครึ่ง ก็คือ สามปีครึ่งก็คือครึ่งสัปตะจำได้ไหมมีครึ่งสัปตะทำทำพระสัญญานะฮะก็แสดงว่าแอนติไครสต์เนี่ยจะเรืองอำนาจขึ้นในช่วงครึ่งกาลียุค คือกาลียุคจะมีทั้งหมดเจ็ดปีแต่มันจะแบบล่อลวงคนทั้งโลกอยู่สามปีครึ่ง นะคนก็จะหลงกลมันนึกว่ามันเป็นพระเอกนึกว่าเป็นคนดีแล้วก็ให้ปกครอง แล้วก็สุดท้ายก็จะเฉยเผยโฉมหน้าแล้วก็ ทุกอย่างก็จะจบแล้วพระเยซูก็เสด็จกลับมา แล้วก็เป็นยุคพันปีนะ อันนี้ก็คือ ภาพรวมคร่าวๆนะฮะผมให้ดูภาพรวมว่าโอเคดังนั้นเราก็รู้แล้วว่า ก่อนยุคพันปีเนี่ยมันจะต้องมี อะไรครับกาลียุคเจ็ดปีเออมันเป็นสมการง่ายๆที่เราจะเข้าใจได้ง่ายเดี๋ยวเจ็ดปีกาลียุคมันก็จะเกิดอะไรก็จะมีตาแตขันหรือตาแต่ชามที่เขาแปลใหม่ นะ ก็จะเกิดในช่วงนี้แหละ แล้วผลปรากฏว่าไอ้ไอ้จบเจ็ดปีกาลียุคเนี่ยถึงจะเรียกว่าวันสิ้นยุค ส่วนใหญ่คนทั้งโลกก็จะไปเรียกอะไรวันสิ้นโลกเลยโลกยังไม่สิ้นโลกยังไม่แตกโลกมันยังอยู่ของมันเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า มันจะเปลี่ยน ภูมิศาสตร์ใหม่อาจจะมี ภูเขาอาจจะเลื่อนที่น้ำจะท่วมเหมือนดาเนียลบอกจะเริ่มต้นด้วยน้ำท่วมแล้วก็สงครามใช่ไหม งั้นมันจะน้ำท่วมโลกก่อนแต่ไม่ใช่ท่วมทั้งโลกอาจจะท่วมบางส่วนอาจจะเอ้ยสองศูนย์หนึ่งสองก็อาจจะเป็นได้ ก็อาจจะเป็นได้แต่คนมันไม่ได้ตายทั้งหมดนี่ ถูกไหมแล้วก็มีสงครามเพราะอะไรมันอาหารมันไม่มีมันกันดารมันอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้แล้ว มันจนครบเจ็ดปีมันถึงจะเรียกว่าวันสิ้นยุค โอเค เนี่ยนะสองทิโมธีบทที่สามข้อหนึ่งบอกว่าแต่จงเข้าใจข้อนี้คือว่า ในสมัยจะสิ้นยุคนั้นจะเกิด เหตุการณ์กาลียุคอ่ามันเริ่มเป็น สมการแล้วนะท่านดูดีนะ ปึ๊บ มัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อสิบสี่บอกว่าข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าจะถูกประกาศไปทั่วโลกให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติแล้วที่สุดปลายจะมาถึง นั่นหมายความว่าไงในช่วงเจ็ดปีเนี่ย นี่คือห้าโมงห้าโมงเย็นสุดท้าย เข้าใจป่ะที่เจ้าของสวนองุ่นไปแล้วก็เจอ ห้าโมงเย็นสุดท้ายนี่ ห้าโมงเย็นแล้วนี่จะห้าโมงเย็นอยู่แล้วตอนนี้เราสี่โมงกว่าแล้วนะ นี่แหละแผ่นดินของพระเจ้ามันต้องอะไรถูกประกาศไปทั่วโลกมันแล้วมันก็จบ กลับกัน กลับกันตรงไหนตรงหมายความว่าไม่ว่าไม่ว่าการประกาศ จะไปทั่วโลกหรือไม่ก็ตาม วันสิ้นยุคก็เกิด งงไหมฮะไม่งงนะ เอาใหม่ หมายความว่าอะไรที่สุดปลายเนี่ยมันจะมาถึง นั่นหมายความว่าอะไร มันถูกกำหนดไว้แล้วที่สุดปลายอ่ะ ดังนั้นเมื่อเมื่อสมมติ ปีปีก่อนเจ็ดปีเนี่ยสมมติอันนี้เป็นปีอะไรสองศูนย์หนึ่งหนึ่งสมมติปีหน้าจะเป็นเริ่มเจ็ดปีนะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าคนมันจะรู้แล้วว่ามันจะเกิดกลียุคดังนั้นการประกาศมันจะเป็นไง มันจะเข้มข้นมันจะ concentrate มันจะยิ่งแบบ เราจะยิ่งขยันขึ้นเพราะอะไรมันมีตัวกระตุ้นมันมีตัวกระตุ้นให้คริสเตียนขยันเช่น ภัยพิบัติมันเริ่มขึ้น นะเบสแคร์ไปขี่ กินช่วยเขาเพราะอะไรมันก็ต้องออกไปถูกว่าเฮ้ยคริสเตียนทำดีด้วยรักลดโลกร้อนมันก็ยิ่งออกไปทำงานมากขึ้นเพราะโลกมันร้อนขึ้นภัยพิบัติมันมากขึ้นมันก็ยิ่งทำดีมากขึ้นมันก็เป็นไง มันก็จะยิ่งยิ่งประกาศไปทั่วโลกแล้วสุดท้ายมันจะมันสลับกันเลยนะ แล้วทุกคนจะพูดถึงเรื่องอะไรวะ พูดถึงเรื่องยุคพันปีพูดถึงเฮ้ยเดี๋ยวจะมีคนเสด็จกลับมา เมื่อครับเอ่อเมื่อเมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย รายการเสาห้ากัตนา มาสัมภาษณ์ผมเรื่องเกี่ยวกับวันสิ้นโลกเขาถามคำหนึ่งคำถามสุดท้ายเขาถามว่า แล้วยุคพระศรีอานเป็นยังไงอาจารย์มีความคิดเห็นยังไง เอาเรื่องยุคพระศรีอานมาถามคริสเตียน แล้วคิดว่าผมตอบได้ไหมครับ เสร็จผมเลยผมก็เสร็จผมเลยผมก็บอกว่าก็พระศรีอานใช่ไหม คนฮิบรูก็เรียกพระมาสีหา อ่าคริสเตียนก็เรียก พระคริสต์ ตามภาษากรีกอ่ะ อิสลามก็เรียกนบีอีซาอ่ะคนพุทธจะเรียกพระศรีอานหรือฮินดูจะเรียกพระกันกี เป็นไปได้ผมบอกเป็นไปได้ สิ่งที่แต่ละความเชื่อได้รับสารจากสวรรค์ไป อาจจะเป็นเรื่องเดียวกันแต่มันอาจจะเพี้ยนไปในเรื่องของภาษาอาจจะเพี้ยนไปในเรื่องรายละเอียดแต่จะมีคนหนึ่งกลับมาแน่นอน ที่จะมาแก้ไข กลียุคอันนี้เขาก็โอเคเขาฟังแล้วก็โอเค แต่ก็แน่นอนเขาถูกจองมาแล้ว ชื่อของเขาเหลือแต่ว่ามีใครไปเก็บเกี่ยวต่อก็ถูกหว่านไปแล้วเรื่องของพระมาสีหา มัทธิวบทที่สิบสาม ข้อสี่สิบเก้าบอกว่าในเวลาสิ้นยุคก็จะเป็นอย่างนั้น ทูตสวรรค์ ทั้งหลายจะออกมาแยกคนชั่วออกจากคนชอบธรรมอ้าว โอ้โห เฮ้ยหมายความว่าไงอ้าวแสดงว่าอะไร ช่วงที่สิ้นยุคเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมันวุ่นวายมากโลกมันปั่นป่วนมากทูตสวรรค์จะมาแล้วครับอ้าวแล้วทำไมทูตสวรรค์มา ท่านต้องกลับไปที่ตอนวันคริสต์มาส ก่อนที่พระเยซูมาประสูติใครมาก่อนครับ ทูตสวรรค์มาหาใคร มาหาใคร นางมารี ถ้าอยู่ดีๆนางมารีท้อง ตัวเองยอมรับไหม เฮ้ย ขอโทษเอ๊ะฉันท้องได้ไงเนี่ยโอ้โหก็อาจจะตกใจแต่ทูตสวรรค์บอกเฮ้ยอย่ากลัวเลย ที่อยู่ในท้องนั้นเป็นเดชโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เออแล้วแล้วบอกชื่อด้วยให้ตั้งชื่อด้วยว่าเยซู โอเคอ่ะมารีรับได้ ต่อมาอ๋อจะท้องแล้วเฮ้ยโยเซฟรู้ว่าท้องถอนหมั้นเลยเสียลับๆขณะที่โยเซฟกำลังหลับอยู่ใครมาบอก เออนั่นไงเพราะอะไรเฮ้ยถ้าสองคนนี้เขาไม่ไม่โอเคนะหรือโยเซฟ หรือมาเรียโอเคคนเดียวโยเซฟไม่โอเคได้ไหมไม่ได้ ก็ต้องโอ้ทูตสวรรค์ก็ต้องทำงานแล้วอ่ะไปผ่านไป จนถึงวันครบกำหนด ไอ้คนเลี้ยงแกะก็เฝ้าฝูงแกะไปไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ผลปรากฏใครมาอีก เออคือทำไมอ่ะผมก็งงตอนแรกอ๋อมันไม่ได้มันต้องมีคนรองรับ เรื่องที่สองคนนี้เขารู้เรื่อง ว่าเด็กจะมาเกิดต้องให้ใครรองรับก็ให้มีพยานก็คือคนเลี้ยงแกะต้องมาเห็น เด็ก พระกุมารนอนอยู่ในรางหญ้าเป็นใครเป็นพระบุตรของพระเจ้า ต้องให้ทูตสวรรค์มาบอกดังนั้นวันสิ้นยุคมันจะเหมือนกันคือทูตสวรรค์จะมาก่อนพระเยซู ไม่เกี่ยวกับยอห์นนะคนละประเด็น ยอห์นผู้เป็นบัพติศมาคนละเรื่องนะอันนี้ก็คืออะไรนี่คือพระลักษณะ ของพระเจ้าคือพระพระองค์จะห้อมล้อมด้วยเทพดีของพระองค์ นะฮะดังนั้นทูตสวรรค์ลงมาเลย มาแยกอะไรก่อน คนดีออกจากคนชั่วงั้นหลายคนไปบอกว่าว่าจะถูกแรปเจอร์ตอนนี้มันไม่ใช่ครับ คริสเตียนมันต้องผ่านเข้าไปด้วยเพื่ออะไรมันจะได้ถูกมันจะได้แยกได้ไงเหมือนอวนที่ปลาจับมา อวนจับปลามาแล้วก็ค่อยมาแยกต้องมาคัดเพราะมันจะรู้ได้ไงว่าไอ้นี้ดีหรือชั่ว ถ้าเราไปก่อนจะรู้ได้ไงว่าดีหรือชั่ว มันต้องถูกกลั่นกรองก่อน สักสามปีครึ่งเป็นไงพอไหวไหมเออมันก็เริ่มเห็นแล้วพอได้อยู่ว่าเฮ้ย ไม่ไหวเหรอเอาหน่อยนะนิดนึงลำบากนิดนึง เพื่ออะไรก็ทดลองคนของพระองค์แต่อย่าลืมว่าพระเจ้าจะให้เราเราทนได้นะ ใครทนได้ถึงที่สุดคนนั้นก็จะ เออก็รู้อยู่แล้วเห็นไหมดังนั้นไม่ต้องห่วงทูตสวรรค์ก็จะมาเกี่ยวท่านเก็บไปเรียบร้อยปุ๊บเกิดอะไรขึ้น นั่นแหละยุคพันปีก็มา วิวรณ์บทที่ยี่สิบข้อสี่ผู้ไม่ได้บูชาสัตว์ร้ายหรือรูปของมัน และไม่ได้รับเครื่องหมายของมันไว้ที่หน้าผากหรือที่มือของเขาเขาทั้งหลายกลับมีชีวิตขึ้นมาอีกและครอบครองร่วมกับพระคริสต์เป็นเวลา หนึ่งพันปีเห็นไหมดังนั้นไอ้ที่ท่านไปทำงานหนึ่งมินาได้สิบมินานี่ไง นี่ไงท่านมามาครอบครองกับพระองค์ในยุคนี้นี่เองเดี๋ยวอุปมาทั้งสามสิบหกข้อมันเล็งถึง ยุคพันปี เข้าใจไหมโยม ดังนั้นที่โยงเรียนมาไอ้สามทฤษฎีอะไรอะ มันมาเผยตอนนี้แล้วเพราะว่าอะไร ความเข้มข้นมันห้าโมงเย็นแล้ว มันเริ่มเข้มข้น ไอ้ตอนบ่ายนี่มันยังมึนๆอยู่ มันเริ่มเอ้ยเข้าใจเรื่อยๆพวกคุณต้องขอบคุณพระเจ้าเพราะอะไรสาวกต้องเรียนสามปีกว่าถึงจะรู้เรื่องแต่ท่านเรียนสามชั่วโมงกว่า ท่านเข้าใจแล้วว่าเอเมนไหมครับ โอ้โหขอบคุณพระเจ้า ก่อนมาสิ้นยุคมันจะมีสัญลักษณ์อย่างนี้อ่ามันเรียนรู้ก่อนมันจะมีสัญลักษณ์ให้ท่านเข้าใจ ภาษาอังกฤษรากภาษานะ The Kingdom of Heaven แผ่นดินสวรรค์ The Kingdom of God แผ่นดินพระเจ้า The Thousand Year พันปี The End of the World สิ้นยุค The End ก็สุดปลาย The Kingdom of this world อาณาจักรโลก Judgment การพิพากษาและ The Mystery ความล้ำลึก นี่คือ quote หรือว่า keyword ที่จะให้ท่านเข้าใจเรื่องยุคพันปีนะครับ โอเคมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อสิบสี่บอกงี้ครับข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าจะถูกประกาศไปทั่วโลกให้เป็นคำพยาน แก่บรรดาประชาชาติและที่สุดปลายจะมาถึงหมายความว่าไง มันต้องมีคนไปเป็นพยานถูกไหมมันถึงมีคำพยาน ดูเหมือนข้อนี้ว่าเราต้องทำเพื่อจะให้สุดปลายมาถึง หมายว่าเฮ้ยนี่เราต้องประกาศไปทั่วโลกอ่ะมีบางคนก็เอาลูกโป่งผูกใบปลิวแล้วก็ลอยไปที่ประเทศรัสเซีย เพื่อให้คำพยานมันไปทั่วโลกเยอะๆอ้าวเขาทำกันทุกวิถีทางนะ เออทำแบบนั้นเลยผลปรากฏมันได้นะเออบางประเทศมันไม่ยังไม่รู้เลยว่าในโลกนี้มีพระเจ้าด้วยบางประเทศมันอยู่บนเกาะเฮ้ยแล้วทำยังไงอ่ะ ง่ายๆเลยก็คือโลกมันต้องเกิดวิกฤตมันต้องเกิดวิบัติเพื่ออะไรเพื่อคนมันจะลือไปถึงทางรอด ดังนั้นมันต้องมีกาลียุค ดังนั้นคุณต้องขอบคุณพระเจ้าที่มีกาลียุคเพราะอะไร มันจะได้ เป็นตัวเร่งตัวคัตเตอร์ไลท์มันจะเร่งให้มันเร็วขึ้นแต่พระองค์ก็ใจดีมา สองพัน ปีแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่พระองค์จะเร่งแล้ว ถ้าแผ่นดินของพระเจ้าเท่ากับยุคพันปีมันจะเป็นอย่างนี้ครับข่าวประเสริฐเรื่องยุคพันปีนี้จะถูกประกาศไปทั่วโลก ให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติแล้วที่สุดปลายจะมาถึง ก็เหมือนชาร์ตตะกี้นี้เพราะอะไร มันต้องมีกาลียุคแล้วมันจะพูดถึงยุคที่มันหมด หมดกาลียุคก็คือยุคพันปีเพื่ออะไรเพื่อคนจะได้อยากไปอยู่ตรงนั้นมันเลยต้องบอกปากต่อปาก ถ้าท่านไปดูหนังเรื่อง ผีชีวะภาคสี่ เคยดูกันไหมผีชีวะภาคสี่ ถ้าไม่เคยดูลองไปดูมันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออลิสแล้วก็ขับเครื่องบินหาคนที่รอดชีวิตหาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีสัญญาณบอกว่าเออมีที่หนึ่ง เป็นที่ที่น่าไปอยู่มากไม่มีเชื้อโรคคนปลอดภัย มันก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันยุคพันปีก็จะเป็นอย่างนี้คือเฮ้ยมันเป็นยุคหนึ่งที่ดีมากเลยทุกคนจะปลอดภัยทุกคนจะมีสันติสุขเดี๋ยวจะมีคนเสด็จกลับมาเหมือนยุคพระศรีอานคือพระมาซีฮาคือนบีอีสาก็แล้วแต่ใครจะพูดอะไรไปแต่วันนั้นจะรู้เลยว่าใครเป็นใคร แล้วท่านที่เสด็จมาเราก็จะรู้นะฮะมันจะถูกประกาศไปทั่วโลก ดูเหมือนว่ามันเป็นภารกิจของของคริสเตียนคนเดียวใช่ไหม ข้อนี้บอกว่าทูตสวรรค์องค์ที่เจ็ดเป่าแตรขึ้นมีเสียงหลายๆเสียงดังขึ้นนะถ้าอาณาจักรพระเจ้าเท่ากับยุคพันปีก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วทูตสวรรค์องค์ที่เจ็ดก็เป่าแตรขึ้นแล้วมีเสียงหลายๆเสียงกล่าวขึ้นอาณาจักรของโลกนี้กลับกลายเป็นยุคพันปีของพระองค์ ก็คือแตรที่เจ็ดนั่นเอง นะฮะ ไปอย่างด่วน ปั๊บงานทูตสวรรค์ในช่วงกาลียุคก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็เนี่ยฮะ มาพร้อมกับพระเยซูนะครับหนึ่งเทสโลนิกาบทที่สี่ข้อสิบหก นะมาเลือกคนของพระองค์ นะฮะมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อสามสิบเอ็ด มาแยกคนชั่วออกจากคนชอบธรรมมัทธิวบทที่สิบสามข้อสี่สิบเก้า รับเราขึ้นไปในเมฆนะฮะหนึ่งเทสโลนิกาบทที่สี่ข้อสิบเจ็ด แล้วก็นี่คือทฤษฎีนะฮะก็คือ ก่อนกลางแล้วก็หลังกลียุคดังนั้น ทฤษฎีแรกไม่น่าเป็นไปได้เพราะว่ามันไม่มีข้อความพีบอกเนี่ยมันจะเป็นทฤษฎีที่สองกับที่สาม นะดังนั้นการที่พระเยซูเสด็จกลับมาเนี่ยหรือให้ทูตสวรรค์มาทำงานเนี่ยน่าจะเป็นสองช่วงนี้นั่นเอง แล้วเกิดอะไรบ้างในในช่วงเจ็ดปีกลียุคไปอย่างด่วนเลยนะครับทำไมต้องเจ็ดปีเพราะว่ามันเป็น มันเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในอดีตมาแล้วการดานอาหารเจ็ดปีทั้งปฐมกาลและองค์กษัตริย์นะเป็นเหตุการณ์ในอดีตนะครับ แล้วทำไมต้องสี่สิบสองเดือนหรือสามปีครึ่งก็วิวรณ์พูดถึงมีการเหยียบย่ำพระวิหารดังนั้นจะมีการสร้างพระวิหารด้วยนะสี่สิบสองเดือนแล้วก็ มีแอนติไครสต์เกิดขึ้นอ่าตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดรหัสแล้วทำไมต้องหนึ่งวาระสองวาระกับสามวาระหรือสามปีครึ่งก็ดาเนียลกับวิวรณ์พูดเหมือนกันเรื่องวาระวาระที่ว่าก็คือสามปีครึ่งหนึ่งวาระก็คือหนึ่งปี โอเคแล้วการกลับมาของพระเยซูก็มาเหมือนอย่างขโมยแล้วก็สิ่งที่ สิ่งเหล่านี้จะพินาศนะครับแล้วพระองค์ก็จะเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยงั้นโลกจะถูกเปลี่ยนภูมิศาสตร์โลกหรือจะมีกลียุคอะไรก็แล้วแต่มันก็จะถูกเปลี่ยนไปหมดนะครับ ปีบริสุทธิ์ก็คือปีสบาโตนั่นเอง เจ็ดคูณเจ็ดก็เท่ากับสี่สิบเก้านะฮะดังนั้นปีที่ห้าสิบเนี่ยจะปีประกาศอิสรภาพ การเป่าแตรนะครับ เขาบอกเอ่อคนยิวมีความเชื่อเรื่องการเป่าแตรนะฮะดังนั้นปีที่ห้าสิบเป่าแตรเนี่ยใครที่เคยเป็นหนี้จะถูกยกหนี้หมดเลย ดังนั้นคนจะรอปีที่ห้าสิบ ก็คล้ายๆกันก็คือเมื่อพระเยซูกลับมาทุกคนจะถูกปลดจากหนี้สินทั้งปวง ทั้งทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตมันจะจบในในยุควันสิ้นยุคนั่นเอง ตาแตขันเพื่อใครอ่ะอันนี้ก็แบบเร็วเลยนะฮะ ก็แน่นอนก็ ตาทั้งเจ็ดเนี่ยเพื่อคนทั้งโลกอยู่แล้วเพราะอะไรมันจะมีผู้ช่วยจอมปลอมมีสงครามมี ความอยุติธรรมนะฮะตาชูนะฮะความตายนะครับ แล้วก็คนที่ถูกฆ่าครบจำนวนแล้วก็เกิดแผ่นดินไหว แล้วสุดท้ายก็สวรรค์เงียบ ครึ่งชั่วโมงหมายความว่าตอนสวรรค์เงียบตาที่เจ็ดคือพระเยซูเสด็จออกจากสวรรค์ แต่ นะโลกถูกเผาด้วยไฟเห็นไหมฮะ ทะเลถูกทำลาย นะน้ำขมเพราะดาวตกดวงอาทิตย์ดวงดาวต่างๆถูกทำลายไปหนึ่งในสาม แต่ที่ห้าดาวแมลงทำร้ายคนที่ไม่มีตราของพระเจ้า แล้วก็ตาที่แต่ที่หกมนุษย์ก็ถูกทำลายด้วยไฟอีกนะฮะกรรมฐานต่อก็ว่าและแต่ที่เจ็ดอาณาจักรของโลกกลายเป็นอาณาจักรของพระเจ้า เห็นไหมฮะแต่ที่เจ็ดนั่นเองทูตสวรรค์เป่าแตรนะแล้วก็ ขันหรือชาม นะ ขันที่หนึ่งก็เพื่อคนที่ไม่มีตาของพระเจ้านะก็ คนที่มีเครื่องหมายมารก็จะกลายเป็นแผลเห็นไหมเวลาพระเจ้าเท สิ่งมีชีวิตในทะเลตายทั้งหมดน้ำจืดกลายเป็นเลือด คือก่อนที่ตรงนี้จะเกิดเนี่ยคริสเตียนถูก rapture ไปแล้ว งั้นคริสเตียนหรือผู้เชื่อจะเจอ ตากับแต่แต่ขันจะไม่เจอ นะฮะ เอออันนี้ตามตามที่ศึกษานะผมก็สรุปอย่างนี้นะมนุษย์ถูกถูกครอบด้วยไฟนะอาณาจักรของมารมืดไปแม่น้ำยูเฟรติสแห้งเกิดสงครามครั้งใหญ่แล้วก็แผ่นดินไหวครั้งรุนแรงทุกอย่างก็สำเร็จโลกก็ถูกคลีนนิ่ง ถูกสแกนไวรัสจบบริบูรณ์นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นทฤษฎีต่างๆที่เขาเชื่อว่ามันจะเป็นมันจะเกิดนะฮะแล้วก็ เป็นอย่างนี้ครับ สามปีครึ่งแรกที่ที่ตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นซ้ำซากนะฮะก็คือ มันมีสงครามมีอะไรอย่างเงี้ยสงครามโลกที่หนึ่งที่สองเนี่ยมันมันเคยเกิดขึ้นไปแล้วคนก็คิดว่ามันใช่แต่มันซ้ำอยู่แต่สิ่งที่ยังไม่เคยเกิดก็คือ เหตุการณ์ของแตรนะครับ อ่าแล้วมันก็จะจบแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นทฤษฎีนะครับ แล้วก็มีเปรียบเทียบมากมายผมก็จะให้ดูนะฮะเดี๋ยวท่านท่านต้องไปต่อใน ดี วี ดี แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันจะยาว นะฮะอันนี้ก็เป็นทฤษฎีต่างๆเดี๋ยวผมจะไปอัดเทปเพิ่มท่านก็ดูเต็มๆไปนะอันนี้ให้ดูคร่าวๆนี่ตารางโบราณนะที่เขาศึกษามา อันนี้ก็มาให้ดูนะฮะ ตรงนี้ก็ระบุไว้ชัดเจนว่า เอ ดี Antichrist จะมาในช่วงปี สองพัน เห็นไหมแล้วก็ จุดจบของซาตานก็ปี สามพัน เพราะว่ามันจะถูกขังไว้พันปีนั่นเอง อันนี้ก็เป็นตารางที่เขาทำกันมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ไม่รู้ใครทำบ้างก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง โอ้อันนี้ก็สวยมากนะทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะสามปีครึ่งสามปีครึ่งมีอย่างนี้มีการ rapture เหาะกันขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ตาแตขันแล้วก็อันนี้ก็เป็นทฤษฎีนะฮะ แต่ผมบอกแล้วว่ายังไงคริสเตียนต้องผ่านตรากับแตไปก่อนเพราะท่านจะได้ยินเสียงแตรที่เจ็ด นะฮะทูตสวรรค์ถึงลงมานะครับมาช่วยเรา อันนี้ทฤษฎีล่าสุดที่ได้มานะครับ เนี่ยนะฮะก็บอกว่าอะไรด้วยเริ่มต้น สามปีครึ่งแรกอยู่ที่วันที่สิบห้าเดือนมิถุนายน ที่ผ่านมานี่เองเพราะอะไรเพราะมันเกิดจันทรุปราคาขึ้นเรียกว่าบลัดมูนก็คือพระจันทร์สีเลือด เออมันตรงวันที่สิบห้าเดี๋ยวบอกเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในสามปีครึ่งแรกแล้วตอนนี้เรากำลังอยู่แล้ว ผมก็หวังว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งผมรอกันนิดนึง นะฮะแล้วยุคพันปีจะมีอะไรบ้างเรามาดูอย่างเร่งด่วนนะฮะก็มีรางวัลเจ็ดอย่างอันนี้ก็ท่านก็เคยรู้แล้ว นะครับก็ นี่ครับกินผลไม้ต้นไม้แห่งชีวิตอันที่สองไม่ได้รับอันตรายจากความตายครั้งที่สามเอ้ยครั้งที่สอง ได้มานาที่ซ่อนอยู่และหินสีขาวนะฮะมีชื่อใหม่ด้วย อันที่สี่ได้สิทธิอำนาจเหนือบรรดาประชาชาตินี่ไงที่ไปครองเมือง อันที่สี่นี่ รางวัลที่ห้าไม่ถูกลบชื่อนะครับและได้รับการรับรองชื่ออันที่หกเป็นเสาหลักในพระวิหารและอันที่เจ็ดได้นั่งกับ บนพระที่นั่งของพระบิดานั่นเองเห็นไหมรางวัลในยุคพันปีที่ท่านจะได้ แล้วเยรูซาเล็มในยุคพันปีเป็นยังไงก็กลายเป็น ที่ถูกสถาปนานะครับชนชาติมากมายก็จะไปที่นั่นไปที่เยรูซาเล็มนะฮะเยรูซาเล็มก็จะกลายเป็นศูนย์กลางปกครองของโลกนั่นเอง และในยุคนั้นก็จะไม่มีสงครามเห็นไหมฮะเพราะอะไร เพราะว่าเขาจะเอาดาบเอาอะไรเนี่ยมามา มาหลอมใหม่เลยกลายเป็นอะไรก็กลายเป็นอุปกรณ์ในการเกษตรนะฮะเนี่ยประชาชาติจะมายกดาบขึ้นต่อสู้กันและเขาจะไม่ศึกษายุทธศาสตร์อีกต่อไปพันปีก็ สันติสุขตลอดพันปีเพราะอะไร เพราะว่ามารถูกขังเอาไว้นี่ฮะสุนัขป่าจะอยู่กับลูกแกะนะเด็กๆจะพามันไป ถ้าใครดูเรื่องนาเนียจะจะเป็นภาพสัญลักษณ์เพราะว่า ซี เอส ซี เอส Lewis เนี่ยเขาเป็นคริสเตียน อ่าเขาก็เลยเขียนเรื่องนาเนียมาเพื่อเห็นภาพของสิงโต แล้วก็อยู่กับเด็กได้อ่าก็มาจากข้อพระคัมภีร์นี้นี่เองอิสยาห์บทที่สิบเอ็ด ข้อหกถึงข้อเก้า ซาตานเนี่ยที่ผมบอกไว้ถูกขังไว้พันปีอยู่ในวิวรณ์บทที่ยี่สิบนะครับ อ่าแล้วหลังจากยุคพันปีเกิดอะไรขึ้นอาจจะจบแล้ว ก็ซาตานถูกปล่อยออกมาไม่รู้ปล่อยออกมาทำไมนะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน พระเจ้าใจดีพระเจ้ามีความรักก็ปล่อยมันออกมามันก็ไปล่อลวงคนทั้งโลกเนี่ยนี่คนแล้วเนี่ยเหมือนเม็ดทรายในทะเล แล้วก็ทำสงครามมันมาโกโกกับมาโกสุดท้ายก็แพ้นะครับ ซาตานก็ถูกโยนลงไปในบึงไฟอมตะ นะครับ ก็ผลปรากฏว่าไงเกิดอะไรขึ้นอีก แล้วก็มีพระพระที่นั่งสีขาวอ่า แล้วก็ ตอนนี้แหละครับคนตายก็ถูกเรียกมาจากทุกแหล่งทั่วโลกคนที่อยู่ตายในเรือไททานิกคนที่ตายที่เครื่องบินตกคนที่ตายเพราะภูเขาไฟวิซูเวียสระเบิดอะไรก็แล้วแต่ถูกเรียกกลับมาหมดเลยถึงจะมาพิพากษา อย่างที่บอกตายแล้วไปสวรรค์คุณยังไม่ได้ไปหรอกครับคุณต้องรอยุคพันปีก่อน ถึงจะมาพิพากษาสุดท้ายแล้วนี่ไง บึงไฟนี่แหละคือความตายครั้งที่สองเออมันมาจบตอนนี้นี่คือต้องหลังยุคพันปีไปก่อน ใครไม่มีชื่อจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิตเขาจะถูกโยนลงไปในบึงไฟนรก เห็นไหมเคลียร์ไหมครับเคลียร์นะฮะ แล้วก็หลังยุคพันปีถึงจะมีฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ลอยลงมาเป็นเป็นนครเยรูซาเล็มใหม่ ลอยลงมานี่นี่คือสวรรค์ สุดท้ายนะฮะแล้วก็ เราก็จะได้ไป เนี่ยฮะเราถึงจะได้ไป อยู่ตรงนี้อันนี้ถึงจะเรียกว่าชีวิตนิรันดร์ ดังนั้นภาพทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่พูดถึงคำอุปมาสามสิบหกข้อแล้วก็ภาพตะกี้นี้ที่เราดูแบบเร่งด่วนเนี่ยเพราะว่า จะเห็นว่านี่คือบทสรุปว่าแท้ที่จริง ที่เราต้องประกาศที่เราอะไรที่เราต้องอได้รับบำเหน็จอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยู่ในยุคพันปีนั่นเองสวรรค์เนี่ยมันเป็นตอนจบมันเป็นสุดท้าย นะก็ขอจบ การบรรยายเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่า ห้าโมงเย็นของท่านสุดท้ายท่านจะทำอะไรนะก็ได้หนึ่งเดนาริอันเหมือนกัน นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับ ขอบคุณครับ
Summer's drawing near, take the time to hear. Lift your head for your redemption draweth nigh. For we will see him face to face. Time is drawing to a close.